สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ช่องลุงกับป้า ชาแนล กำลังจะไปนาไปสวนนั่งรถ
โอ้
ทางสวัสดี
เมื่อเช้าผมไปถอน ถอนก็ไปเสียงอยู่เมื่อเช้านี่ เมื่อคืนนี่เขามาเดินบนไกเรียนเห็นเจ็ดจอดรถอยู่บ้านไปเสียงอยู่
กินข้าวกัน
เลี้ยงขยายที่ปุ๋ยไว้คือ
กินข้าว
เอามันเข้า
เอาจากไกครับ
เอาถุงผลไม้มาด้วย เอาถุงมะเขือกับผลไม้มา
เฮ้ย ตาไกลอะไรเดี๋ยวที่เรื่อง
ไหนดูกับข้าวดิ กินข้าว
เอากับใบตองมาตักให้เขา
ผัดกะเพรา เผาลูกชิ้น หมูยอ แล้วก็แจ่ว
นกเสือ
แม่ตำแจ่วให้เมื่อเช้า กับมะเขือ เก็บมะเขือในสวนมากิน
มะเขือเก็บมะเขือ
มะเขือปลอดสาร หวานกรอบอร่อย
นี่จิ้มเลยนะ ภาคอะไร
มาเคยเองนี่
ใช่ เก็บมาจากไหนล่ะ เก็บมาในสวนเมื่อกี้นี่
เพิ่งหาเห็นป่ะ ผมหาง่ายแค่นั้นก็หาไม่เห็น
แต่มันไอ้มันจะเนี่ย เอาแค่เราแค่กินด้วยมันจะ เราไปซุป กัน เอาถามลูกนี้บอกโอ้ เนี่ยนะเก็บไปเองก่อน
แม่บอกว่าต้องไปดอกฝนมันจะตก มันบ่ตกดอกแม่ ทำไมไม่ได้ไปไปสวนที่ทีได้จีแปนถ่ายคลิปกันดอก
มันมองกระเชื่องเชียวๆเหมือนเขา
แตงโมบอก นั่นหรอ ตรงราคาเหรอ สี่ลูกห้าสิบบาท เอาเพิ่มไปวาง
เมื่อวาน
ที่เขาเรียกเลย
อืม
แตงโมมีแต่เม็ดมินๆไม่ชอบ
ไม่จะเสียง อย่างเดียวนี่
อืมอันเดียว ผ่าเมื่อเช้าเนี่ยเอาไปวัดครึ่งหนึ่ง อีกลูกหนึ่งยังว่าทันไปผ่า นี่แหละก็เลยลงกล่องเต็มเงิน กิน กินเกี่ยวหมดเลย
อืม
ฮะ
นิดนึง
ทานที่เฉยหรอก
ยังให้ปุ๋ยนี่
กินผัดกะเพรา
โอ้
เนื้อกินปุ๋ยมึง เอา เอาไหนมากินไปดมๆไปนอนกับเพื่อนวัดไอ้เผื่อไว้มากิน
บ่แม่นนั่น อีกคนมันนั่นไปยังไง
ทำไม
เซลจะไปซื้อของ ไปยังไง
ผู้บ่าวเอางี้ทำงานก่อย เนี่ย ไปเจอเป๊กก็จ่าบ้าง มันก็ทำหาโอ้เขาก็อยู่บ้าน ว่าก็ไปเล่นยักษ์เที่ยวมาหรอกเออจับมาแล้ว เนี่ยว่ามันทำไข่เค็มไว้มันบอกให้เอามาอยู่ ไม่บอกมามันมันไปไปกระจับ
ใคร ใคร ใคร
ไอ้หวังมันทำไข่เค็มไว้ต่างไกลกระปุก ไอ้ดวงเอาไข่เค็มไปกินหนึ่ง เฮ้ยไปเอา จ่าไปบอกว่าได้ไปอยากกินเหล้า
มันชอบกินแบบมีน้ำแม่ว่ามันแห้งโพด มันเผ็ด ผสมไปกับเขา ผสมให้มันเป็นน้ำมันไม่ชอบกิน
มึงกินข้าวน้อยปุ๋ยเด้อกินได้ครับได้มึง
ไปน้ำกันเนี่ยเนาะ ก้อยขากลับมาซื้ออันส้มตำตรงนั้นให้เด้ง
ไหน
ทางเขาบ้านน้องแวงกันไหม ก่อนที่ถึงบ้านน้องแวงกันไหม
บ้านยายหัวแดง
แม่นบ่
อืม
ก่อนที่ถึงบ้านน้องแวงไงตรงหัวมุมน่ะ
เออก่อนจะถึงมุม
เออ
เออ
โค้งวัดนะ
อันพี่ชอบกินร้านนี้ไหม
ยายยายหัวแดงนั่นแหละ
เอาเอาเอาเพชรเพชรเด้อ พี่ซื้อแคบหมูมาถุงใหญ่นึงอยู่บ้านไหม
ที่ก็
ไม่ค่อยอ่อน
ที่ก็ที่ที่ก็เอายา
พี่ซื้อมาถุงใหญ่พี่เอามากินกับส้มตำ โอ้ยเดี๋ยว มันต้องเอาถาดเอาอะไร
ไปนครก็อะไรวะ
เดี๋ยวเราเดินมาหาที่มาหาเรา
เออ
ไอ้ยมาท้ายที่มาตัดผมนะ
มันต้องเอาอันเออ จานเอาอะไรมาใส่น้ำจานช้อนมาใส่ มากิน กินในสวน
สามมาสามคือมาไปนอนกับเมีย
ดูอันก้อย ดูซื้อก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ไม่แม่หนึ่งเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ไม่ให้แม่ หมูเด้อสาวว่ากินไก่เด้อหมู
เอาพอแล้ววัดนี้ รถไปรถไม่
เอาที่ตัดหญ้าก็คือบ่ตัดบ่นู่นนั่นนี่คือที่มาลดตะต้นใหม่
คือไปปลูก
คือบ่แต่งเออแต่งกิ่งอะไรอะไร
ไปปลูก เออไปปลูกนู่นลืมปลูก
ที่มายืนลดตะต้นใหม่อยู่
ปลูกฟักทองปลูก โอ้ เออน่ะ ลืมบอก
เอาก็ว่าที่ทำอย่างอื่น
ลืม ลืมบอกไอ้ ไอ้ก้อยคือไอ้ไม่เจ๋งมันจะ ปลูกเออปลูกได้ฟักทองได้ยังไง
เขาบ่จีไปบอกเขาแวะนู่นแวะนี่หลายอย่างหลายลุง
เราผ่านมาได้กล่องอยู่เลย
บ่แม่นแม่เฒ่าเก็บไว้อยู่บ่ของปีที่แล้ว ของแม่เฒ่าก็มีเม็ดนู่นเม็ดนี่อยู่เดะนะ
แบบนี้ใครเขาไปเกี่ยวกัน
ไม่สวยก็
ซื้ออะไรหรอโอ้ลุงมาซื้อเบียร์ไปให้ลุงนี่
ใช่
อีผู้หญิงเนี่ย นี่เรียกไอ้ปื้มเพื่อเพิ่มลุงมา ยายมันก็ช่วยกันได้ดีอยู่ ยายทำงานหรือว่าทำไมอยู่ ไอ้เรื่องเช็ดน้ำ เช็ดตาน้ำ
เอาใหญ่ตรงนี้
อืม
นั่น มันเอาไว้ในตู้เย็น
ว่าเขาว่าเย็นไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้มันเป็นทุเรียนแข็ง
ฮะ
เขาว่าเย็นนี่เนี่ย
นี่ ตู้เย็นนี่กินได้แต่ฉันเอามาต่างหาก
เรา แค่ในร่างไหนครับ
โอ้ยทุเรียนนะ
งง บ่กินจากที่แต่แต่
เพราะว่า มันกินเหล้ากินเบียร์อะไร
ลงมาลูกอยู่ว้าย
มันกินบ่ได้มันอันตราย
ว้ายก็ยังไม่กินขนมนี่ตามใจไปเลย มันกินยุบมันต้องกิน ร้อนกับว่ากินก็ถามยาย เออแต่ว่า บ่กินเหล้าก็บ่กิน
นี่
เรื่อง
มียาพาราบ่
ไอ้ทุเรียนนี่โอ้ ใกล้นั่นเลย ไอ้มันเทศมันเทศแดงอ่ะ
มันเผ็ด
มียาอะไร
ว่าแต่ยังก็ตายเนี่ยบอกให้ต้มก่อนต้มก่อนแล้วไปงัดกินแต่ตัวไอ้แต่เทศโปรอยู่อยู่ระยองเนาะ
มันเทศแดง
เออ
ทำไม
มันยางนี่ล่ะ
ห้ามกินดิบนี่
เออ
แม่นบ่
เออถ้ายังอีกกินทุกไปไหนเดี๋ยวเพราะยางมันตายเดี๋ยว
มันเทศนี่นะ
เออก็เห็นมาหลายคนแล้ว
อืม เออ
เห็นมานานแล้ว โอ้ยอยู่นี่เดี๋ยวที่ครับอยู่ว่าจีนเนี่ย แต่เขามาพอดีกลางวัน แต่เดินไปซื้อไอ้นั้นเดินไปซื้ออีกาสู พวกอีรานพวกไอเดียนพวกส่วนรอพวกไอเลี้ยงก็ทำงานอยู่ กับบ้านนะเราก็ นะครับไปพัดพวกนั้นก็ไปทำงานอยู่กับโรงงานโรงเล็กนะ
ทำไม โอเคแม่นกินทุเรียนหลายไปเลย เอาออกจากรถยังหรือว่ากินเบิดแล้ว ทุเรียนเต็มรถอยู่
กินได้สองเม็ดนิดเดียวไปอยู่ไหนยังแข็งอยู่
ลงไปเต็มละเต็มเม็ด
บ่ได้
อืม
คือบ่เก็บ
อะไรจ้อมเลย
ตัวที่ปุ่งที่นอนมันเนี่ยตัว
ทนอยู่เนาะเออมันเป็นขนุนอันนี้ขนุนที่แบบเกิดจากเม็ด
อืม
มันเป็นตอน ทนอยู่ ถ้าเงินถ้าว่ามันเป็นลูกเร็วนี่สองปีมันใหญ่
ผมเหงา ผมจะ รอมันที่บนมาก่อน มึงมึงต่อขายลูกกับรวย รวมอย่างนะอย่างไร แต่ไปสร้างไปเย็ด เดินไปพอดี เย็ดอย่างลูกมันคาบางอย่างมันซุกตัวหรอก ว่าดูมันจะตอนนี้ไปชิมดู ตอนหนึ่ง โอ้ทั้งหอมทั้งหวาน มีใหญ่มีใหญ่ยุ่งเลยว่าแม่นมัดที่บุญกับพี่
อุ้ยนี่ลืมลืมใส่นี่